เรียนท่านคณะกรรมการ ที่เคารพเป็นอย่างยิ่ง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนเชื้อเพลิงวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสุรินทร์ดิฉัน นางธนาตาพนงรำครูชำนาญการพิเศษ
ค่ะ และดิฉันนางสาวกิติยาพรพิมพ์จันทร์ ครูคศ1ค่ะ เป็นครูใช่ไหม ฝากเด็กๆด้วยนะ ช่วยสอนให้เขาเป็นคนดี ซึ่งโรงเรียนเชื้อเพลิงวิทยาได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาบูรณาการในการพัฒนาด้านการจัดการศึกษาค่ะ
ค่ะ ในการพัฒนาของโรงเรียนเชื้อเพลิงวิทยาของเรา เรามองเห็นตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงว่า เราจำเป็นที่จะต้องมีคุณธรรมในเรื่องของการสมานสามัคคีโดยจัดการทำงานแบบเป็นทีม เราทั้งสองคนได้ดูแลศูนย์ เศรษฐกิจพอเพียง แต่งานเอกสารต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นได้นั้นเกิดขึ้นทั้งทีมของครูโรงเรียนเชื้อเพลิงวิทยาทุกคนค่ะ โดยเริ่มต้นเราจะต้องเตรียมในเรื่องของการทำแผนพัฒนาการศึกษาของสถานศึกษาค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ ค่ะ การดำเนินงานของเรา เราก็จะต้องเริ่มต้นจากแผนพัฒนา คุณภาพการศึกษาระยะ 5 ปี 2566 จนถึง 2570 ในแผนพัฒนา ในวิสัยทัศน์ โรงเรียนเชื้อเพลิง จัดการศึกษา มุ่งสู่มาตรฐานสากลดำรงตนอย่างมีความสุขบนพื้นฐานของความพอเพียงค่ะ หลังจากนั้นแต่ละปีการศึกษาเราก็ได้บรรจุแผนปฏิบัติการนะคะ ลงไปมีโครงการการขับเคลื่อนเศรษฐกิจพอเพียง อย่างไรที่จะให้เกิดความยั่งยืนนะคะ หลังจากนั้นโรงเรียน เราดำเนินการเตรียมความพร้อมที่จะทำอย่างไรให้เกิดการยั่งยืน เริ่มต้นเราก็ต้องมีหลักสูตรสถานศึกษานะคะ มีเอกสารหลักสูตรสถานศึกษาต่างๆ ของแต่ละ 8 กลุ่มสาระนะคะ แล้วก็เพิ่มอีกก็จะมีกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะคะ หลังจากนั้นเราก็ดำเนินการ ประเมิน เพื่อความต่อเนื่องก็ได้ดำเนินการทางด้านของสถานศึกษาพอเพียง 5 ด้านด้วยกันนะคะ ด้านที่ 1 ก็คือด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านที่ 2 ก็คือการจัดการเรียนการสอน ด้านที่ 3 ก็คือพัฒนาผู้เรียน ด้านที่ 4 ก็คือด้านการพัฒนาบุคลากรทางการศึกษา ด้านสุดท้ายก็คือภาพความสำเร็จผลลัพธ์นั่นเองนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ได้เรียนรู้แต่ละปีแต่ละปีทบทวนกันมาฐานการเรียนรู้ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นฐานการเรียนรู้มัคคุเทศก์น้อยปราสาทบ้านไผ่ ฐานการเรียนรู้เชอเพลิงคาเฟ่ ฐานการเรียนรู้กระถางใบไม้ ฐานการเรียนรู้ดินปลูก ฐานการเรียนรู้ฟุตซอลนะคะ มีทั้งหมด 5 ฐานด้วยกันนะคะ ค่ะ ก็การที่เราจะทำ กิจกรรมต่างๆ ให้สอดคล้องเชื่อมโยงไปยังเพื่อที่จะประเมินสถานศึกษาเป็นศูนย์การเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเราจะทำยังไงให้เกิดการยั่งยืน เราก็ต้อง มีการดำเนินการ หนึ่งมีแรงบันดาลใจก่อนนะคะแล้วก็สองเราก็จะต้องมี การศึกษาวิเคราะห์สังเคราะห์จาก ตามเกณฑ์ที่ คณะกรรมการ ได้มีเป็นคู่มือให้เราเดินทางตรงนี้ และนอกจากนั้นเราก็ได้ไปศึกษานอกสถานศึกษาไม่ว่าจะเป็นจากโรงเรียนที่เขาผ่านศูนย์แล้ว ไม่ว่าจะเป็นไปเรียนรู้ และก็ไปให้ความรู้ด้วยจากแหล่งเรียนรู้ชุมชนต่างๆค่ะ ก็จะขอนำเสนอการที่เกิดความยั่งยืนของเรานะคะ เพื่อที่จะเป็นศูนย์การเรียนรู้ ต่อไปค่ะ ขอเรียนเชิญทางนี้ค่ะ ในด้านของที่เราขับเคลื่อน ศูนย์การเรียนรู้ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งจะประกอบไปด้วย 3 ด้าน 9 องค์ประกอบใช่ไหมคะ จากคำแนะนำของท่านคณะกรรมการ ด้านที่ 1 องค์ประกอบที่ 1 คือผู้บริหารเราก็ได้จัดทำตามคำแนะนำว่า มี 5 แฟ้มนะหรือว่าบางด้านอาจจะเยอะ เราก็เพิ่มนะคะ ก็ได้ดำเนินการ และสิ่งที่ท่านได้ชี้แนะ ว่าจะต้องทำ โครงการการขับเคลื่อน เราก็ได้ดำเนินการ ทำโครงการการขับเคลื่อน นะคะ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษาสู่ความยั่งยืนนะคะ เป็นที่เรียบร้อย นะคะ แล้วก็ ค่ะ ต่อมานะคะ ท่านก็บอกว่าเมื่อ ทำโครงการแล้วจำเป็นที่จะต้องทำคำสั่ง เพื่อให้สอดรับกับโครงการก็ได้ดำเนินการและได้แนบส่งไปแล้วค่ะ ตามที่ท่านได้ให้คำแนะนำนะคะ ท่านผอ.ลงนามเรียบร้อยค่ะนี่พูดถึง ด้านที่1บุคลากรองค์ประกอบที่1นะคะต่อมาด้านที่1บุคลากรองค์ประกอบที่2นะคะ ก็ ทางคณะกรรมการว่าให้เราเพิ่มในเรื่องของครูแกนนำนะคะก็ได้ดำเนินการทำคำสั่งของครูแกนนำเป็นที่เรียบร้อยนะคะ พร้อมทั้งมีภูมิคุ้มกันเรียบร้อยนะคะลงนามท่านผู้บริหารเรียบร้อยค่ะ ค่ะ ต่อมาด้านนักเรียน ทางท่านคณะกรรมการได้แจ้งว่าให้เราดำเนินการทำสถิตินะคะเราก็ได้ดำเนินการทำสถิติตั้งแต่ปีพ.ศ. 2565 จนถึงพ.ศ. 2567 เป็นที่ เรียบร้อยค่ะแล้วก็รายละเอียดที่ท่านให้เพิ่มเติมก็อยู่ในแฟ้มเรียบร้อยนะคะ ต่อไปด้านของคณะกรรมการสถานศึกษา เราก็ได้ดำเนินการแก้ไข เพิ่มเติมเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อมา ด้านที่2การจัดการสภาพแวดล้อมทางกายภาพ ท่านคณะกรรมการให้เราได้ทำคำสั่งนะคะ ทำคำสั่ง ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2565 พร้อมทั้งให้ทำโครงการต่างๆนะคะเราก็ได้ดำเนินการเรียบร้อยค่ะ ค่ะ นะคะ ส่วนด้านที่2อันสุดท้ายนะคะก็คือ องค์ประกอบแหล่งเรียนรู้ฐานการเรียนรู้ กิจกรรมต่างๆซึ่งโรงเรียนของเรานะคะเรามีแหล่งเรียนรู้ทั้งหมด9แหล่งเรียนรู้ซึ่งเราได้บรรจุไว้ ในเล่มเอกสารที่ได้ส่งท่านคณะกรรมการแล้วค่ะและก็อยากให้ท่านได้รับฟัง จากคุณครูกิติยาภรณ์สิ่งที่เราปรับฐานจากเดิมซึ่งมี3ฐาน9กิจกรรมเราปรับตามที่ท่านคณะกรรมการชี้แนะ ขอบพระคุณมากค่ะเชิญคุณครูกิติยาภรณ์ได้แนะนำค่ะ
ค่ะในส่วนของฐานการเรียนรู้นะคะจากเดิมที่เรามีอยู่3ฐานการเรียนรู้ท่านคณะกรรมการก็ได้แนะนำให้ปรับเพื่อให้มีความชัดเจนมากขึ้นนะคะซึ่งตอนนี้เราก็ได้ปรับมาเป็น5ฐานนะคะฐานที่1นะคะจะเป็นฐาน การเรียนรู้กระถางใบไม้นะคะค่ะฐานที่2นะคะจะเป็นฐานดินปลูกนะคะ ฐานที่3เป็นฐานมัคคุเทศก์น้อยปราสาทบ้านไพรค่ะ ฐานที่ 4 นะคะ จะเป็นฐานเชื้อเพลิงคาเฟ่และฐานที่ 5 เป็นฐานฟุตซอลค่ะ ซึ่งทั้ง 5 ฐานนี้นะคะ ก็ได้มีการจัดทำคู่มือและกิจกรรมในการดำเนินงานภายในฐานเรียบร้อย ตามที่ได้ นำเสนอไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ แล้วก็จะมีผลงานต่างๆนะคะ ที่เป็นสื่อนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับฐานการเรียนรู้ทั้ง 5 ฐานค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะส่วนด้านที่3นะคะคือด้านความสัมพันธ์กับหน่วยงานภายนอกนะคะเราก็ได้ดำเนินการตามที่ท่านคณะกรรมการ ได้แนะนำเราพร้อมทั้งนะคะนี่คือหลักฐานที่มีโรงเรียน2โรงเรียนทำ MOU กับเราก็คือโรงเรียนบ้านเชื้อเพลิงและโรงเรียนโสตศึกษา สุรินทร์ค่ะ สำหรับในเรื่องของ การ ปฏิบัติตามคำชี้แนะของคณะกรรมการทั้ง3ด้าน9องค์ประกอบนั้นโรงเรียนเชื้อเพลิงวิทยาของเราก็ได้ดำเนินการปรับปรุงแก้ไข ตามเกณฑ์ตามที่ท่านคณะกรรมการแนะนำว่าถ้าสงสัยอะไรก็ไปดูตรงคำนิยามศัพท์เราก็ชัดเจนขึ้นค่ะก็ขอบพระคุณมากค่ะ หลังจากนี้จะขอนำเสนอภาพโดยรวม ของห้องศูนย์นะคะ ค่ะ สวัสดีอีกครั้งนะคะจากบรรยากาศภายนอกที่ท่านได้ เยี่ยมชมเราแล้วภายในเมื่อเปิดเข้ามา ตามที่ท่านคณะกรรมการแนะนำนะคะเราก็ได้จัดวางผัง ฐานการเรียนรู้ ของเชื้อเพลิงวิทยาว่าฐานการเรียนรู้เราไปตรงไหนบ้าง มีคอมพิวเตอร์สำหรับสืบค้น ในเรื่อง ของศูนย์การเรียนรู้ ตามหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงว่า คุณ จะได้เรียนรู้จากเรา เพื่อไปพัฒนาด้านการศึกษา หรือผู้สนใจต่างๆเพื่อที่จะ นำสิ่งที่เอาไปต่อยอดของคุณได้นั้นมีอะไรบ้างเราก็จะมีคู่มือนะมีการบอกกิจกรรมมีชั่วโมงต่างๆค่ะ การที่เราทำมาเราก็มีการต่อเนื่องมาตลอดนะคะ ก็ได้จัด บรรยากาศนะคะ ตามที่ ท่านคณะกรรมการได้แนะนำ เพื่อให้เกิดความยั่งยืนนะคะ ก็มีแฟ้มองค์ประกอบและก็ได้ปรับตามที่ท่านบอกว่าให้นำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของความยั่งยืนมาติดไว้อยู่ในห้องศูนย์ ก็ได้ดำเนินการเป็นที่เรียบร้อย เมื่อโรงเรียนใดก็ตาม มาศึกษาดูงาน ที่โรงเรียนของเรา ทุกคนก็จะสามารถนำองค์ความรู้ต่างๆ ไป เชื่อมโยง ทำการสอดคล้อง นะ บูรณาการกับโรงเรียนเขาได้เป็นอย่างดียิ่งนะโรงเรียนเชื้อเพลิงวิทยาของเราก็ มีการ ดำเนินการให้เกิดการยั่งยืนตลอดไป นี่คือสิ่งที่เราภาคภูมิใจค่ะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านเป็นอย่างสูงยิ่ง ที่ได้รับชม วิดีโอ นะคะได้ รับฟังจากที่เราบรรยาย จากที่เราได้ปฏิบัติหน้าที่มา และได้ รับคำแนะนำจากท่าน ก็ขอขอบพระคุณท่านมาก ก็จะนำความรู้ที่ได้จากท่านคำชี้แนะจากท่านเนี่ยไปทำให้เกิดประโยชน์ต่อไป ไปสู่สถานศึกษาอื่นๆ ให้ถูกต้องตามหลักตามเกณฑ์ให้เกิดการยั่งยืนสืบสานต่อไปค่ะ เราทั้งสองคนก็ขออนุญาตนำเสนอท่านเพียงแค่นี้ขอบคุณค่ะ